สบายก่อนลำบากทีหลังหรือลำบากก่อนสบายทีหลัง บ่อยครั้งที่เรามักจะเลือกทำอะไรที่เราชอบก่อน หรือกินอะไรก็แล้วแต่เราก็มักจะกินของที่เราชอบก่อน ส่วนที่เราไม่ชอบเราจะเก็บไว้ทีหลัง หรือผลักให้ห่างออกไป ระหว่างสบายก่อนลำบากทีหลัง กับลำบากก่อนสบายทีหลัง คนจำนวนไม่น้อยเลือกสบายก่อน ส่วนลำบากเอาไว้ทีหลังว่ากันทีหลัง เช่น การกู้เงิน กู้เอาไว้ก่อน ขอให้กู้ได้ ต้องกู้ให้ได้ มีเงินผ่อนไหม ว่ากันอีกที เงินที่กู้ไปเอาไปทำอะไร เช่น ฟุ่มเฟือยซื้อโทรศัพท์มือถือทีวีตู้เย็น ส่วนเรื่องผ่อนบางทีก็ผ่อนไม่รอด แต่ขอให้กู้ได้ มีเงินไปซื้อก่อน ความสุขสบายวันนี้มักหอมหวนมีเสน่ห์กว่าความสุขสบายในวันหน้า ส่วนความทุกข์ในวันนี้ย่อมน่ากลัวกว่าความทุกข์ในวันข้างหน้า หญิงจำบริการจำนวนไม่น้อย กลัวอดมากกว่ากลัวเป็นโรค ไม่ใช่ว่าเธอเหล่านั้นมีวิธีป้องกันที่ดีที่ได้ผล หรือรู้วิธีรักษา แต่เป็นเพราะว่าเธอเหล่านั้นคิดว่า กว่าปัญหาจะเกิดคงอีกนานอีกยาวไกล คนเรามักจะตั้งความคิดไว้บนคำที่ว่า ขอสบายไว้ก่อน เมื่อใดก็ตามที่ปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านั้นเป็นใหญ่ เราก็เลือกเอาความสะดวกสบายหรือความสุขเฉพาะหน้า บ่อยครั้งความทุกข์ที่ตามมาทีหลังหนักหนาสาหัสมาก จนไม่คุ้มค่ากับความสุขสบายเฉพาะหน้าเลย